ครับสวัสดีครับ นักศึกษาทุกท่านนะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับวันนี้ที่มาเยี่ยมศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเกษตรอินทรีย์นะครับของตำบลป่าคลอกนะครับ ตรงนี้ก็เป็นศูนย์เรียนรู้ ตั้งอยู่ที่หมู่2นะครับของตำบลป่าคลอกตรงนี้นะครับ ศูนย์เรียนรู้ตรงนี้ก็ตั้งตั้งแต่เมื่อพ.ศ. 2552นะครับก็ไม่นานนะครับแต่ก่อนหน้านี้ก่อนจะตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้ของเราเนี้ยก็เริ่มทำกิจกรรมในศูนย์เรียนรู้ตรงนี้ก็ประมาณปี 2533 ก็ 20 กว่าปีที่ผ่านมานะครับกว่าจะได้ถึงขนาดนี้กว่าจะได้เห็นขนาดนี้มันก็ใช้เวลาระยะเวลาพอสมควรนะครับ ศูนย์เรียนรู้แหล่งนี้ตรงนี้นะครับก็เราเน้นเกี่ยวกับเรื่อง ความปลอดภัยทางด้านอาหารนะครับทางด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็ เกี่ยวกับพึ่งพาตนเองนะครับเดี๋ยวก็นักศึกษาทุกท่านจะได้รู้นะครับการพึ่งพาตนเองนี่จะ มีรูปแบบไหนบ้างนะครับเพราะการพึ่งพาตนเองนี้มันเป็นปัญหาหลักนะครับที่ทุกคนเราก็ต้อง ศึกษาไว้นะครับ เพราะว่า คนส่วนใหญ่นะครับตอนนี้ก็ลืมนะครับคำว่าพึ่งพาตนเองเนี้ยส่วนใหญ่เราทุกคนเนี้ยจะเน้นไปถึงความสะดวกสบายนะครับแล้วก็ลืมตัวว่าเนี้ย ถ้าเกิดวิกฤตขึ้นมาเนี่ยจะแก้ปัญหาได้อย่างไรนะครับไอ้ตรงนี้คือหลักสำคัญนะครับที่เราทุกคนเนี่ยต้องเรียนรู้นะฮะ ต้องเรียนรู้เพื่อที่จะ พาไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันเราได้นะครับ ทีนี้นะครับถ้ามาตรงสมมุติว่าตรงนี้เดี๋ยวนักศึกษาจะได้ดูจะได้เห็นว่าถ้าเกิดวิกฤตขึ้นมาเนี่ยภายใน5วัน7วันเนี่ยเราสามารถยืนได้กับตัวเองโดยที่ไม่ต้องหวังพึ่งข้างนอกนะครับ ตอนนี้ก็คือ ปัจจัยหลักที่เราอยากจะสื่อให้เห็นนะครับคณะนักเรียนนักศึกษาต่างๆที่มาดูงานก็พยายามนะครับพยายามเน้นนะครับผมก็พยายามเน้นเกี่ยวกับเรื่องกิจกรรมตรงนี้แหละนะครับ กิจกรรมการลดรายจ่ายในครัวเรือนนะครับ อันนี้คือหลักๆแล้วก็กิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องการ อาหารปลอดภัยกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับก็คือพูดง่ายๆตอนนี้ก็ถ้านักศึกษารุ่นเล็กๆประมาณป.5 ป.6 อะไรต่างๆหรือว่าม.1 ม.2 อันนี้ ผมจะเน้นเป็นพิเศษเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการจัดการขยะ นะครับผมจะเอาตรงนี้มาพูดผมจะไม่พูดเรื่องอื่นนะผมจะพูดเรื่องขยะเรื่องเดียวจะตอบโจทย์ได้ทันทีว่ามันจะ เกี่ยวเรื่องขยะเรื่องเดียวที่สามารถเกี่ยวโยงกับชีวิตประจำวันเราได้นะครับเมื่อก่อนเนี่ย ผมตรงนี้เป็นพื้นที่ของราชพัสดุนะครับเป็นพื้นที่ราชพัสดุ และก็ผมเองก็ได้มา ทำขอสถานที่มาทำกินนะครับและก็ปลูกผัก เชิงเดียวนะครับปลูกผักกุ้งจีนในสมัยนั้นนะครับเมื่อปี 2553 ที่เราได้ปลูกผักเชิงที่เราก่อนหน้าที่เรามาปลูกผักเนี้ย อาชีพเดิมนี่ก็คือ อาชีพประมงชายฝั่งนะครับอาชีพประมงชายฝั่ง แต่พอประมาณปี 2930 เนี้ยปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมต่างๆที่ บริเวณตำบลป่าคอกเนี่ยครับ ก็มันเกิด วิกฤตเกี่ยวกับเรื่อง ป่าถูกทำลายนะครับแล้วก็ มีสัมปทานเตาถ่านนะเตาเผาถ่านแล้วก็ถูกป่าไม้เนี่ยถูกโค่นทำลายแล้วก็มีอวนลากอวนรุนนะครับแล้วก็ยังมีบ่อกุ้งนะครับมีเหมืองแร่เนี่ยสิ่งต่างๆเนี่ยล้วนแล้วแต่ทำลายธรรมชาตินะครับ ทำลายธรรมชาติทำลายสิ่งแวดล้อมนะครับ และก็พอหลังจากนั้นทรัพยากรชายฝั่งเนี่ยกุ้งหอยปูปลาต่างๆเนี่ยก็ถอยลดน้อยถอยลงไปเยอะเราตอนนี้ผมอยากจะอุทิศ เนี่ย อุทิศร่างกายของเราเนี่ยอุทิศตัวทั้งแรงกายแรงใจเนี่ยอยากจะให้กับชุมชนอยากจะให้ส่วนรวม แล้วก็กับนักศึกษาต่างๆผมจะเน้นไปกับนักศึกษาเป็นส่วนใหญ่นะครับผมอยากจะให้ความรู้ถ้าว่าจริงๆความรู้ผมมันไม่เยอะนะครับแต่ประสบการณ์อยากจะถ่ายทอดประสบการณ์ตรงนี้ ให้เพื่อที่จะไปปรับใช้นะครับ ปรับใช้ได้นะครับควบคู่ไปกับหลักสูตรของที่เรากำลังเรียนนะครับแต่ถ้าเรามีประสบการณ์ในตรงนี้ไปปรับใช้ผมว่ามันน่าจะควบคู่ไปด้วยกันได้เลยนะครับ เพราะว่า พอหลังจากที่เรารวมกลุ่มรวมตัวเราตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้เราตั้งเป็นกลุ่มอะไรเสร็จแล้วเราก็ จากจุดเรียนรู้กลายเป็นพัฒนาเป็นศูนย์เรียนรู้ขึ้นมานะครับ พอพัฒนาเป็นศูนย์เรียนรู้ชื่อเสียงก็มันเริ่มมีขึ้นแล้วก็ หน่วยงานต่างๆก็ พาคณะมาดูงานแล้วก็พา นักเรียนนักศึกษาอะไรมาดูงานเยอะแยะมากมายนะครับพอหลังจากนั้นเราเห็นเรามองว่าเนี่ย เรามองต่อไปอีกว่า เรามีศูนย์เรียนรู้ตรงนี้แล้วนะครับ และแล้ว ของดีๆในชุมชนนะครับและของดีๆในชุมชนยังมีอีกเยอะที่เราน่าจะทำให้คนมาศึกษาเรียนรู้ได้อีกนะครับแต่ว่าถ้าว่าให้เขามาเริ่มต้นเริ่มนับหนึ่งใหม่อย่างผมนี่เป็น10 ปี 20 ปีอย่างนี้มัน คิดว่ามันยากนะครับคนรุ่นใหม่นี้เขาคงมันช้าไปนะครับผมก็ มีหน่วยคิดว่าเราน่าจะทำอะไรสักอย่างนะครับที่ของดีๆในชุมชนเรายังมีมากอย่างเช่นธรรมชาติก็ยังอุดมสมบูรณ์นะครับประเพณีวัฒนธรรมก็ยังคิดว่ายังดูดีนะครับและก็ ทางด้านอาชีพต่างๆไม่ว่ากรีดยางไม่ว่าอะไรต่างๆเนี่ยเขายังมองยังเป็นวิถีชีวิตแบบบ้านๆให้เห็น ผมก็เลยคิดว่าเราน่าจะทำเป็นท่องเที่ยวชุมชนขึ้นมานะครับเพื่อที่จะยกระดับไอ้คนที่กำลังทำอยู่เนี้ยที่ไม่ค่อยมีใครมองเนี้ย แล้ว เราเห็นว่าเนี่ยในหมู่สองนี้เป็นทางผ่านมาตลอดนะครับเป็นทางผ่านของนักท่องเที่ยวมาตลอด ทั้งที่ว่า ของดีของเรามีอ่ะแต่ว่าคือเราไม่สามารถที่จะให้เขามาแวะชมได้ที่ไม่สามารถที่จะให้เขาไปมาดูได้ เพราะเราไม่ได้จัดระบบให้เขา เพราะเราไม่ได้ ไปคิดว่าจะให้เขามาดูนะครับผมก็เลยเนี่ยเข้ามาปรึกษาหารือแล้วก็เรียกไอ้กลุ่มที่ว่าน่าจะเป็นไปได้เนี่ย ตามสวน นะครับสวนลำไย แล้วก็มีของเราตรงนี้ก็มีสวนลำไยมีสวนผักปลอดภัยนะครับและก็มี อนุรักษ์นะครับมีธรรมชาติอะไรต่างๆนี่เราเรียกมาคุยแล้วก็มารวมตัวกันคุย หลังจากนั้นผมก็ไปของงบประมาณกับหน่วยงาน เกษตรนะครับเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์ว่านี่ของเราก็ยังมีดีนะอยากจะให้ หน่วยงานเนี้ย ช่วยสนับสนุนด้วยว่าเนี้ยเราอยากจะทำท่องเที่ยวชุมชนกันขึ้นมานะครับให้หน่วยงานเขามา ทำจำพวกโบชัวบ้างสื่อต่างๆเนี้ยให้เขาช่วยประชาสัมพันธ์เพราะเราเองมันไม่มีเงินนะครับ แล้วก็หน่วยงานเกษตรเขาก็ให้การสนับสนุนนะครับแต่ตอนนี้ก็กำลังปรับระบบอยู่เราจะทำ เป็นท่องเที่ยวชุมชนนะครับ ก็นี่คือที่มาที่ไปของศูนย์เรียนรู้ตรงนี้นะครับ ครั้งแรกก็เรา เอาขี้วัวมาหมักก่อนนะครับขี้วัว1 ส่วนน้ำ1 ส่วนนะครับ มาหมักไว้15 วัน นะครับ15 วันนี้เราสังเกตได้ว่าทุ่นนี้15 วันนี้ทุ่นจะลอยสูงขึ้นหลังจาก15 วันเสร็จแล้วเนี้ยเราก็ปล่อยเนี้ย เพื่อที่จะไล่อากาศที่อยู่ในถังที่มันไม่ใช่เป็นแก๊สบริสุทธิ์เนี้ย ไล่ออกให้หมดก่อนนะครับไล่ออกให้หมดเสร็จแล้วเนี้ยเราปิดวาล์ว พอหลังจากเราปิดวาล์วเสร็จแล้วเนี้ยทุ่นนี้จะลอยขึ้นมาอีกประมาณ3 วันนะครับลองให้จุดเอาไฟดูนะครับ พอหลังจาก3 วันนี้มันจะ ไฟจะติดแล้วทีนี้เราก็ ใช้ได้เลยนะครับพอหลังจาก ที่ไฟติดแล้วเนี่ยเรานำเศษอาหารต่างๆมาใส่ได้ทุกอย่างแล้วทีนี้ ยกเว้นแกงส้มของที่เป็นส้มอย่างเดียว จะไม่ดีไม่ควรใส่เกิดแก๊สได้ดีที่สุดคือขี้วัวด้วยถ้าเป็นเศษอาหารนี่ก็คือกากมะพร้าว หรือว่าข้าวเย็นอะไรพวกนี้จะเกิดดีนะครับ
ยังมี
เราน้ำปลาดุก
ชี้ไงทัน
เดี๋ยวเปียกลูก น้ำปลาดุกเนี้ย มันมีโปรตีนนะครับที่ทำให้สามารถทำเป็นปุ๋ยได้ รดผักนี่โดยที่ว่าเราไม่ต้องใช้ปุ๋ย ใช่ นะครับเนี่ยโดยเราเปิดวาล์วตัวนี้เราไปต่อท่อไปรดน้ำข้างล่างโดยที่เราไม่ต้องใช้ปุ๋ย นะครับน้ำปลาดุกเนี้ย นี่ก็คือจุดหนึ่งนะครับ
ตัวครับในบ่อนี้
ก็ประมาณ200นะครับ
ครับ ถาม
เนี่ยปลูกพริกที่ปลูกไม่มีลูกเห็นไหมที่บ้านก็ปลูกแบบว่าปลูกพริกไม่เด็ดยอด นะครับปลูกพริกแล้วไม่เด็ดยอดพอไม่เด็ดยอดเนี่ยมันจะขึ้นต้นสูงมันจะไม่มีกิ่ง เนี่ยเด็ดยอดเลยเด็ดได้เลย เนี่ยเด็ดอย่างเงี้ย เด็ดทิ้งแบบเนี้ย นะครับ เนี่ยเด็ดทิ้งเลย นะครับ ได้ครับแกงเหลียงก็ได้เนี่ยเด็ดยอดทิ้งอย่างเงี้ยพอเราเด็ดยอดทิ้งเนี่ยมันไอเนี่ยมันจะแตกแขนงข้างๆมันจะแตกทรงพุ่มนี่เห็นไหมนี่เริ่มแตกทรงพุ่มแล้ว เห็นไหมที่บ้านเห็นไหมที่ลูกมันดกอันนี้คือ ครับเทคนิคง่ายๆ นะครับ
ความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ แค่มีคำว่าพอก็สุขเกินใคร เราทุกคนก็เหมือนก้อนดินแค่ก้อนหนึ่ง เพราะบางไร้ค่าไร้ความหมาย อ่อนแอเหมือนโคลน ไหลไปตามทางเรื่อยไป เมื่อน้ำแห้งไป ก็แตกระแหง มีพลังเพียงแค่แรงเดียวที่ยึดเรา เหนี่ยวรั้งเราไว้กล้าแข็ง รวมผู้คนมากมาย ให้ทรงพลังแข็งแรง รวมเม็ดดินทุกเม็ดให้เป็นแผ่นดิน เราก็รู้พ่อต้องเหนื่อยสักเพียงไหน ต้องลำบากใจกายไม่เคยสิ้น เพราะพ่อรู้พ่อคือพลังแห่งแผ่นดิน ให้เราพออยู่พอกินกันต่อไป หากจะหาของขวัญ ให้พ่อสักกล่อง เราทั้งพ้องจะพร้อมกันได้ไหม บวกกันเป็นดินเดียวให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่เป็นมา เราก็รู้พ่อต้องเหนื่อยสักเพียงไหน ต้องลำบากใจกายไม่เคยสิ้น เพราะพ่อรู้พ่อคือ พลังแห่งแผ่นดิน ให้เราพออยู่พอกินกันต่อไป หากจะหาของขวัญ ให้พ่อสักกล่อง เราทั้งพ้องจะพร้อมกันได้ไหม บวกกันเป็นดินเดียวให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่เป็นมา ช่วยกันทำความดี ให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเห เกินไปอย่างที่แล้วมา